โอ้ยมาถึงเจ็ดเลยเหรอวะ
อืมเอาตามไหนดิ
A B C คืออะไร
ลอง
D
เรามีมันมามันมันจะไม่รู้แหมมันสืบมาหมด
E
เป็นเบอร์ป่ะหนึ่ง สองสามสี่
step ศูนย์ไป
มันมีอะไรบ้างนะที่เขียนอะ
step ศูนย์ bypass
step ศูนย์คือ ไม่ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
step ศูนย์นะ
E คือสิบสี่
ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่กูเหยียบแล้วละเลยไงเดี๋ยวกันต้องเหยียบค้างแล้วกดอ่ะมันจะเด้งขึ้นมา E คือสิบสี่ ศูนย์เดี๋ยวเริ่มเริ่มศูนย์นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเหยียบสักสองพันรอบแล้วนะ อย่างเงี้ยรู้
เนาะได้แล้ว
ถ้าเหยียบสองพันรอบแล้วแบบค่อยๆไล่ขึ้นอ่ะรู้แน่นอน
มันจะเร่งขึ้นเอง
อ่า
อันนี้ไวละ
รอบรอบกว่าแล้ว
ไหนลองฝึกเลย โอ้โห
แข่งกับสิบล้อไหม
คราวเนี้ยไม่ต้องนอนกันแล้ว
เก้า
เดี๋ยวเหยียบระเบิดลง
อันเนี้ยมัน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 แต่งเอ้ยมันทำในนี้ได้เลยนะ
ได้ ฮะ
ปรับในโทรศัพท์ได้เลยนะ
นั่นเหรอ
ใช่มันน่าจะน่าจะได้อยู่
ไม่ยากหรอกทำแป๊บนึง ไม่ยาก